มามีคนประท้วง
เออเห็นบอกมีคนประท้วงแล้วหมอบอกไม่มีคนประท้วงเอ้าแล้วกูต้องเชื่อใครเนี่ยเอ้างง พี่คีมอย่าลืมทักไอ้นี่มานะครับเอาไปเสื้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบส่งให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ของขวัญ ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับขอบคุณ follow ด้วยครับผม
ฮัลโหลครับ คนอยู่ไหนหมดเนี่ ย
ครับ
Microphone muted. Sound muted.
หมอครับคนอยู่ไหนหมดเนี่ย
โอเคมันมาละ
อะไรนะครับ
คนไปไหนหมดครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับแป๊บนะครับ
เขาเพิ่งเปิดอะไรปะเขาเพิ่งเปิดมาปะเนี่ย
โอ้โหนายโหเต็มบบมาเลยเลยนายอะ
ริวเดิร์กริวเดิร์ก
<laughs>
ริวเดิร์กกูริวเดิร์ก
เร็ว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  มีแล้วมีแล้วเรารู้ว่า
ขอสอบถามข่าวตำรวจ
รถโคตรคลองห้ารถแม่งโคตรคลองห้าซิ่งอ่ะ
เอ้ามันไม่แรงเหรอ
แรงตามมืออยู่แล้วตามมืออยู่ ตามมือใครไม่ไม่ใช่ตามมือกูอะ
เลยครับ เรามาดูกัน ถ้าไม่มีใครลงมาอธิบายอะไรเราก็จะงงอยู่อย่างนี้นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าว่าเราต้อง
ใครลงมาอธิบายอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่มีใครจะมาพูดอะไรหน่อยเหรอ
เขาเปิดเขาเปิดเขาเปิด เขาเปิดได้กี่วันละ
ไม่รู้สองวันสามวัน
แต่ว่าไม่มีคนรู้เหรอหรือว่าไง
อืม นี่ไงคน คนมีอีกเป็นล้านคน
อันนี้ร้านอะไรครับร้านซักอบเหรอครับซักอบรีดเหรอ
โอ้โหมึงแซวพังเลยดีหว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือผมไม่ได้หน่อยได้ไหมครับรบกวนหน่อยได้ไหมครับผมพอดีว่าคุยกันในร้านได้ไหมครับ
คะ อ๋อได้ค่ะได้
ตู้ไหนคือตู้อบแห้งเหรอครับ อ๋อหยอกหยอกหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นคือ
อะไรนะคะ
ป่ะ
ผมอยากทราบว่าไอ้ยจุกคุณจุกครับมาสัมภาษณ์เขาหน่อยครับว่าอะไรไงที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับมันเป็นอะไรไป
อ่า
สัมสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับที่นี่
หมายถึงที่ไหนเหรอคะ
ที่เนี่ยครับทั้งเมืองเนี่ยครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมวิบมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อพอดีว่า เมืองนี้เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้
ไม่มีเขาโครงแล้วคือผมไม่เข้าใจตอนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงประท้วงกันแล้วเขาประท้วงกันเรื่องอะไรแล้วประท้วงอะไรกันทำไม
ทำทำอะไรอ่ะ
เขาประท้วงกันเรื่องอาวุธเรื่องรถนะคะเหมือนแบบประมาณว่ายังไม่ได้คืนอย่างที่คาดหวังนะคะ
ครับ แค่นี้เหรอครับ
ค่ะ
ก็คือประท้วงเรื่องเรื่องของของไม่ได้คืนถูกไหมครับประมาณนั้น
ตอบด้วยละแม่นะ
ใช่ บางคนเขากลัวว่าของจะไม่ได้คืนเพราะว่าด้วยความที่ ตอนก่อนที่ประเทศจะเปิดอะค่ะก็ พวกถ้าเออไม่ใช่พวกสิทาง จี เอ็ม อะค่ะเขาก็ได้แจ้งว่าเขาจะคืนของคืนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วผู้เล่นเก่าเขาก็เลยเกิดความคาดหวังสูงว่า
อ่ารอรอใช่ไหมรอ
ใช่ feel แบบเฮ้ยกลับเข้ามา
รอว่าเราจะได้ของคืนเออมากลับมานู่นนี่มีลงมีรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ควรจะได้คืนแต่แบบว่าผู้เล่นเขาก็ไม่ให้เวลาประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมคะแบบเปิดมายังไม่ได้อาทิตย์หนึ่งเลยอย่างเงี้ยก็คือ
อ่ะทีนี้
ก็ลำกัน
คุณอยากประชาสัมพันธ์อะไรให้กับเขาได้ทราบกันถ้าคุณจะประชาสัมพันธ์ได้หนึ่งครั้ง คุณอยากประชาสัมพันธ์อะไร เกี่ยวกับชาวเฮดทาวเนี่ย
ก็อยาก
HopeTown ทั้งหลายอ่ะ
ก็อยากจะบอกเขาว่าแบบเออไปเล่นที่อื่นก็เริ่มต้นใหม่ได้ที่นี่ก็รอหน่อย
อืม แล้วถ้าเขาถามว่า
รอเป็นไหม
เลยอะ
รอถึงเมื่อไหร่ จริงๆแล้วคนคนที่มีความคาดหวังเนี่ยเขาต้องการ
ก็
เวลาสิ้นสุดไงใช่ไหม
อันนี้
เขา เขารอได้ไง
เรามา เรามาก็ตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่เพราะว่าโลมาเองก็รอเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ไป เร่งรัดให้ทางประเทศเขาจะต้องคืนเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือคือคือที่มีประท้วงกันแค่เรื่องของถูกไหมครับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่ประมาณนั้นอยากได้ของอยากได้รถ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับพวก ยู ไอ อะไรต่างๆก็คือไม่มีใช่ไหมครับไม่
อ๋อมีแน่นอนค่ะกุหลาบไฟที่หนึ่ง
เอาว่าไงครับป่ะพูดไปอ่ะ
กุหลาบไฟคืออยากได้ ยู ไอ แบบเดิมมากๆค่ะไม่ไม่ชอบยู
อ่ะผมอ่ะเอานี่ผมยอมรับนะผมยอมรับนะว่าผมเข้ามาผมงงเลยว่า
ไอที่เป็นการ์ตูน
เปลี่ยนไปเลยแบบคนละภาพเลย
ใช่ใช่ มัน พวกภาพหรือ ยู ไอ มันมันน่าจะยังไม่ smooth เหมือนเหมือนเก่าอะค่ะ
อืมใช่ครับ
แต่เรื่องนี้ก็ได้มีมีการมีการแจ้งไปทาง จี เอ็ม ทราบแล้วอะค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบเร่งแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น smooth ขึ้นแล้วก็ภาพกลับมาสวยเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมครับผม เปลี่ยนใหม่แทบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ตอนเนี้ย ยู ไอ มันมันค่อนข้างที่จะ
การ์ตูน
ใช่ค่ะดูเป็นการ์ตูนมากเกินไปอ่ะมันมันไม่ค่อยสมจริง
อืม
เพราะความเป็นโฮปคือ ยู ไอ ต้องเลิศอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช
เขาเด่นมากเลยครับเรื่องนี้ใช่ไหม
่ ใช่เรื่อง ยู ไอ เรื่องการนำเข้า อะไรใหม่ๆโฮปเขา
เปลี่ยนทีมบริหารหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะใช่ค่ะใช่เขาน่าจะเปลี่ยน
เขาเขาเปลี่ยนทีมบริหารหรือเปล่า
อืมน่าน่าจะเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนทีมบริหารมันก็มันก็คนละเซตอยู่แล้วครับผมว่าความคิดไอเดีย game design ต่าง
ก็น่าจะใช่อะค่ะก็อยู่ที่ว่าทีมบริหารนั้นเขาอยากจะให้ ยู ไอ ออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องฟังที่ว่าประชาชนต้องการให้เป็นแบบไหนใช่สวยค่ะแล้วก็แล้วมันดูน่าเล่นมันดูเหมือนจริง
ๆอืม อืมไม่แต่ยู ไอ ชุดเก่าสวยเนาะ อืมเอ้ยเพื่อนเรามาป่ะครับเรียกเพื่อนมาไหม
คนไหนคะ
นอกข้างนอกครับนอกร้านหัวชมพูเหมือนกัน
น่า เป็นน่าจะใช่
เรียกมาคุยกันครับมาเผื่ออยากจะพูดอะไรกัน
คุณครู
สวัสดีค่ะ
ผมรออยู่นะผมรออยู่นะ
มาเร็ว มาแล้วค่ะ
โอเคครับ
ได้พี่เรามาได้บัตรชาหรือยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะต้อง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่ะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไม่เจอกันตั้งนานเอางี้เดี๋ยวเรื่องที่เราไม่เจอกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเรื่องที่สำคัญก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะได้
คะ
เรื่องสำคัญก็คือ มีอะไรอยากพูดไหมว่าอยากจะแบบเอ้ยอยากให้เขาปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นพูดได้เต็มที่เลยนะ มีโอกาสหนึ่งรอบ อยากให้เขาปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูแบบกลับมาเป็นโฮปอะใช่ไหมอยากให้เขาปรับกลับมาเป็นโฮปถูกไหม ไม่ใช่
ก็จริงๆก็เรารักโฮปที่ โฮปเป็นแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ คนส่วนใหญ่เห็นว่ามันดีแล้วก็แค่ปรับตัวให้มันเข้ากับเมืองอะค่ะการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวค่ะสิ่งน่ากลัวคือการยืนอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ไปข้างหน้ามากกว่า
อืม อืม
เฮ้ย
อ่ะคุณจูครับเอาต่อเลยครับตอนนี้มาถึงช่วงเวลาของคุณกับคุณคนนี้แล้วผมว่าเข้ากันดีเลย
คมกริบคมกริบคมมาก คมมากๆคมสุด
เอาต่อถามดิจุ
แต่ว่าก็ลองลองเล่นดูก่อนค่ะส่วนตัวยังไม่มี ความคิดเห็นว่าต้องแก้ไขอะไรเพราะว่าเพิ่งเพิ่งลองเล่นนะคะก็เลยยังไม่รู้ว่า มันจะ
ๆอืม
ควรแก้ไขยังไงบ้างนะคะ
โอเค
ก็เลยต้องลอง
เป็นผู้เล่นเหรอ
ครับ
เล่นดูก่อน
อันนี้เป็นผู้เล่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักรู้จักกับใครไหมในเนี่ย
รู้จักกับใครหมายถึงเพื่อนเป็นแก๊งอะไรคะ
หมายถึงว่าเล่นกับใครอ่ะ ใช่ครับเล่นกับเพื่อนใคร
อยู่ อยู่กับ คุณแม่ไฟเลี้ยวค่ะกุหลาบไฟ
อ๋อกุกกักกุกกักกันนะ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รอแบบรอโฮปทาวเปิดอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีไปเดินที่อื่นมาบ้างแต่ว่าก็ อืมก็
แต่ว่าในใจแต่ในใจก็รอโฮป
ก็เริ่ม ก็รอค่ะเพราะว่าก็หมดกับที่นี่ไปเยอะแต่ว่าถ้าสมมติถ้าต้องเลือกเลือกเริ่มใหม่แล้วก็
อ่ะ ถ้าผมถามว่าผมถามพอดีเลย
คะ
ถ้าสมมติว่าเขาไม่คืนของเนี่ยจะจะรู้สึกยังไง
ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่าตัวเองก็เล่นมา
อ่ะโอเค
นานแล้วเหมือนกันแล้วก็
คุ้มแล้วใช่ไหมก็คุ้มไปแล้ว
คือหนูอยากให้การเริ่มใหม่แล้วก็หนูก็เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าอยากที่เราเคยเล่นใช่ไหมคะช่วงที่
อ่ะมาถึงเวลาช่วงโปรโมทแล้วอยากจะชวนเชิญเชิญชวนใครเข้ามาชวนยังไงมีสวัสดิการอะไรบ้างก็พูดไป
ก็ หนูว่าจากที่หนูเคยไปเดินมาหลายที่นะคะก็หนูรู้สึกว่าถ้าการเติมแล้วก็การเล่นได้นานหนูว่าที่เนี่ย มันมันก็ตอบโจทย์ดีเหมือนกันค่ะเพราะบางที่หนูไปเล่นเดือนเดียวเติมมาก็ปิด แต่ว่าอยู่ที่นี่หนูก็เติมมาเป็นปีเหมือนกันก็ก็ยังอยู่ได้สุดท้ายแล้วความมั่นคงของเมืองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะโฮปก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่การันตีความมั่นคงให้กับผู้เล่นได้เหมือนกันว่าจะไม่มีการเปิดเดือนสองเดือนแล้วปิดถ้าสมมติในกรณีที่เราเติม
อืม อืม ครับผม ครับ
หนูก็มั่นใจในโฮปเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เข้าใจทางทีมงานด้วยว่าการที่เราเมืองที่โดนปิดไปอะค่ะการที่เขามาเริ่มใหม่จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องสนใจคนร้อยสองร้อยคนที่ยังอยู่ก็ได้เขาอาจจะเริ่มใหม่กับคนอีกหลายพันแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่โฮปกลับมาเป็น H-Town อะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าเขาก็ยัง รักผู้เล่นเก่าแล้วก็พยายามที่จะให้มันถูกใจคนทุกคนแต่มันก็ถูกใจคนร้อยคนทั้งหมดก็ไม่ได้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายค่ะ
อืม อืม โอเคครับผมอ่าแอดมินมาพอดีแล้วครับผมมีอะไรจะประชาสัมพันธ์ไหมครับเกี่ยวกับ เซิร์ฟเวอร์ให้ผู้เล่นได้เข้าใจ สำหรับผู้เล่นเก่าๆและผู้เล่นใหม่ๆ อันนี้ผมมีเวลาให้อยู่นะครับ มีมีเวลามาให้อยู่ นี่ถ้าพี่ชายผมไม่เดือดร้อนนี่โอ้โหแย่เลยทีนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมไม่รู้เหตุผลไงว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็เลยต้องมาถามคำอธิบายครับ
แล้วในมุมของพี่ที่เป็นเคยเป็นผู้เล่นเก่า รู้สึกยังไงบ้างคะในการเปลี่ยนแปลง
อ๋อผมเดินหน้าอยู่แล้วผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว ผมได้หมดทุกอย่างจะจะรีของจะลบของหรือว่าจะอะไรก็ชิวๆถ้ามีโอกาสก็จะแวะกลับมาเรียนนะครับต่อตัวคงไม่ได้เล่นอยู่นี่เป็นหลักอยู่แล้ว เอ้าอันนี้ไปแล้วเหรอครับถ้างั้นผมไม่ผมไปนะถ้าอันนี้ไปผมก็ไปนะผมก็ถือว่าผมได้ ได้ทราบปัญหาคร่าวๆแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับที่ปัญหาทั้งหมดก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ส่วนตัวปัญหาก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับหลังบ้านเท่าไหร่ค่ะในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งก็ เล่นไปตามที่เราโอเคอะค่ะ
อืม โอเค โอเคครับผมคุณซาไกยูไนเต็ดเดี๋ยวผมว่าเราน่าต้องเดินทางแล้วครับ
อ่ะไปดิ
เดี๋ยวเจอกันครับผมเจอกันนะครับขอบคุณนะครับที่
ไปดิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเช่นกันค่ะ
นี่ใครกันเนี่ยสองคนนี้สวัสดีครับ
<chuckles>
ผู้เล่นใหม่เหรอครับหรือว่า
เปิดสภาให้หน่อยค่ะจะไปเข้าแฟม
เปิดอะไรนะครับ
เปิดสภาให้หน่อยค่ะจะไปเข้าแฟม
เปิดสภา ผมไม่ใช่สภานะสิ
ก็ลงไปเองเลยลงไปเป็นเองเลยหนูแค่จะไปเปิดแฟมเฉย
เดี๋ยวแจ้งแจ้งหน่อยครับคุณฝากฝากแจ้งเขาหน่อยครับเปิดสภาหน่อยเขาจะลงครอบครัวนะครับเนี่ย
ๆอ๋อ
ได้ค่ะได้ได้
<chuckles>
ขอบคุณนะครับผมเจอกันนะครับ จุ๊บไป
โอเคค่ะ
let's go ปุ่มบึ้ม
ค่ะคุณแม่เอ้าทำไมเปลี่ยนหน้าใหม่อะคุณแม่
คุณแม่ไฟเลี้ยวเหรอ ไม่คุณแม่ไฟเลี้ยว
ใช่ let's go let's go บึ้มบึ้มอ่ะ ก็ไม่ได้แย่นะแล้วอาวุธ สวัสดิกงสวัสดิการก็ก็โอเคอยู่
อ่าไปแล้วเหรอ
ไม่ดูเลเบลไหม รถมันช้าไปป่าวะคันนี้
ไปเลย เพราะว่ามันก็มีแค่คันนี้แหละที่เขาให้มาตอนเนี้ย
เปิดแพ็คหรือยัง
เปิดไปแล้วมันได้แค่สามคันมอไซค์คันนี้แล้วก็รถกระบะมั้ง
กระบะไง
ตรงนี้ดีกว่ากระบะคันเนี้ย
กลับบ้านเราเพราะว่ากลับบ้านเรากูเห็นไหนบ้านมึงเนี่ยไม่กลับสักตัวเลยไหนกลับบ้านเรา
ที่ไหนวะ
ไม่มีใครกลับมาสักคนเลยเวน ใครว่ากลับบ้านเราจะหลุด
เขาไม่รู้เปล่า
จะหลุด
กูยังไม่รู้เลยมึงไม่บอกกูก็ไม่รู้แล้วว่าเปิด
กูก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าพี่ตูนไม่บอกอะ
ภาพเหมือนลงมอดเลยว่ะภาพอะโคตรชัดเลยว่ะ
ชัดปะ
อืม
ภาพใคร
ภาพกูเนี่ย
นาว นักเลงโซเชียลก็
มันแบบว่า มันไม่วุ้นมันไม่มันไม่มันไม่ควันอะ
อืม หมอกจริงจังและ อ้าวไม่มีเลเบล
เหมือนคูณแปดเหมือนปรับคูณสิบหกเล่นอะ
เราไปดูเลเบลกันดีกว่า reskin หนึ่งใบไม่มีอาวุธแล้วเล่นยังไงอะผู้เล่นจะเล่นยังไง
เอาเพิ่งเปิดสองวันเองก็รีบเนาะ
อ้าวเขาเขาเปิดเดี๋ยวนี้เขาแจกอาวุธกันแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เขาอาจจะเอาอาวุธไอ้นี่ให้ก่อนเปล่าอาวุธแบบนั่นก่อน
เอาเป็นอาวุธหนังไก่ได้ไหมในซอกฟันอะของเองอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กิน
ของมึงอะ
ของดีๆไม่กินไม่กินไม่กิน
หนังไก่เขย่าได้ไหม
เขย่าได้
แล้วก็หนังไก่เขย่าไปไหนแล้ว
ถ้าผงถ้าผงถ้าผงมันไม่ทั่วถึงอะ
แล้วแล้วหนังไก่เขย่าไปไหนแล้ว
ก็ทิ้งไว้หลังรถเลยไง
ไก่เขียวเหนียวด้วยอะบอกไก่เขียวแถมเหนียวด้วยอะ
<laughs> ทิ้งไว้หลังรถมึงแล้วไงวันนั้นมึงไม่กินเองอ่ะกูให้มึงไปแล้วอ่ะของดีอ่ะ
ออนสิบชั่วโมงได้อาวุธโอ้โห
มึง มึงกับพวกมึงกับพวกกูว่าเฮียเก็บไว้เถอะ
ออนสิบชั่วโมงไหมจุกรอสิบชั่วโมงไหม
เนาะไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนอะเอาสิบโมงอะ
นอนดีกว่านะ
ปล่อยวันละปล่อยตัววันละห้าชั่วโมงอะถ้าถ้าคนว่างจริงอะ ห้าหกชั่วโมงอะปล่อยไว้
จริงๆอืม เออก็ให้ความหวังไว้นั่นแหละคนก็เลยหวังเยอะไงพอมันผิดหวังก็ก็ไปเลยไง ก็ไม่แปลกหรอก
เนี่ยโฮปอ่ะ
ใช่ อันนี้มุมคนเล่นนะ เอ้ยเขาลงมอดรถใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเขาลงมอดถนนใช่ไหม
ก็บอกอยู่ว่ามันภาพมันจะชัด
ใช่ปะเขาลงมอดใช่ไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าภาพมันดูชัด
คือถนนถนนเข้มเหมือนเหมือนกูว่ามึงอะ
ๆเออเออเข้มเลย
เข้มและเหลืองข้างๆเนี่ยใช่ปะ ใช่ไหมไอ้
เหลืองอะไรก็เส้นเหลืองเหลืองอยู่แล้ว
ไอ้เส้นเหลืองนี่คือเหลืองแบบเหลืองแบบชัดอะ
เออเหลืองเลยอะ
ใช่ไหมเขาลงมอดถนนใช่ไหมเนี่ย เออว่ะเนี่ยอันนี้หายแล้วฮะ
น่าจะมั้ง ไม่หายเหมือนเดิม
อ้าว
ภาพสวยกว่าภาพสวยกว่าเมืองอื่นอะ ภาพมันชัดอะ
โอเค แล้วพวกโปโลมันยังตีกันอยู่วะที่เนี่ย
<laughs> โอ้ยอย่าได้ พักเถอะไอ้อะกี่เดือนละ
เมื่อไหร่เราจะหายวะอาการเนี่ยเมื่อฮะ
อาการอะไรวะ
ที่เราเป็นไอเนี่ยหวัดขึ้นจมูกเนี่ย
ใครอะ ไม่รู้กูเลยไม่หายอะอาทิตย์กว่าแล้ว
เซ็งปะ
กูกลับไปเมื่อกี้กูก็กลับไปกินยามา
เซ็งปะ
กินยาฆ่าเชื้อมา เหลือเม็ดเดียวกับไทลินอลหนึ่งเม็ด กินดักไว้อะมันเหมือนรู้สึกคันตัวไงไม่รู้นะ
โอเค
เฮ้ยคนอยู่เลเวลเยอะนะ
เฮ้ยอยู่เยอะนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ บึ้ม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  อยู่นี่หมดเลยไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มัน นี่มันนี่นี่นี่มันเลเวลที่เราเคยนี่ปะจุกกูเคยเข้าวะใช่ไหม คุณคุณปะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันที่
ผม
ไปแล้ว
พี่ผมตีบวกสี่ติดใช่ไหมแล้วผมรีตอมอมาเหลือมีดบวกสองอะเคลียร์ให้ด้วย
เอางี้แต่ว่าของผมอะเอาเอาขอเอาบล็อกคืนมาก่อนผมจะตีต่อเนี่ย
เอาคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังเหรอ
บวกภูไหมภูยังไม่ได้เลยพี่จะฟ้า
เอามีดบวกสี่คืนมานะ
น่าจะคุยกันแล้ว
ตอบไอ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 เขาเรียกว่าอะไร ticket อ่ะ
อืม ต้องทำอะไรครับที่นี่เวลาเรามา
ดึงไปแล้วไม่ใช่เหรอไอบี้
พี่ได้เหรอ
ไม่ดึงมาแล้วแต่ว่าพี่เอาเอาไปผ่านมาเลยนะ
พี่ไม่ยิน
คือคือผมเนี่ยยังไม่มีผมไม่มีผมบวกห้าเนี่ยมีแค่บล็อกภูแล้วหนึ่งเนี่ย สองเวลสามเวลสี่เวลห้าหายหมดเลยนะผมจะตีต่อไงน่ะ
มีดมีดมันมี
ไม่เห็นได้เลยวะ
หรือเป็นเฉพาะไม้วะไม้ผมตีได้รัวๆเลยพี่ ลองดูไม้
ดูดูกล่องกล่อง
หนึ่งเวลห้า
เออจริงนะ
ใช่ป่ะเป็นเฉพาะไม้ปะ
เดี๋ยวถ้าว่างว่างว่างแล้วดูกล่องบวกหนึ่งให้นิดหน่อยดิ
โอ้ยไม่ติดเลยเว้ย
ไม่น่ามีอะไรแล้วจุกจุกไม่น่ามีอะไรแล้วก็ อ่ะฝากให้พี่ตูนอีกทีนึงจุก
เขาไปเอาไม่ไหนวะเขาเขาไปเอา
อ่ะจุก ฝาก
ของจริงเขาไม่ไหนวะ
สิบชั่วโมง ฝาก
ตีอยู่นะ
อ๋อของของต้องทัก ticket ไป
เหรอ
อ่ะประชาสัมพันธ์ให้พี่ตูนหนึ่งทีอ่ะ
ว่าว่าไง
อ่ะเฮดทาวไงสำหรับเฮดทาวไงก็
มา
ก็เอาดิ
ใครที่มามามาก็นะครับใครที่คิดถึงบรรยากาศเดิมๆบรรยากาศเดิมๆของทีโอลี่ทีมันเดย์นะครับที่เราเพลงกันอยู่นะก็เซิร์ฟที่มีคุณเคซี่บาสที่เป็นหัวหน้าสภาพร้อมกับลีดที่กำลังตีกันแล้วเซิร์ฟโดน
ครับ
ไปก่อนนะก็ใครคิดถึงบรรยากาศภาพสวยๆเอ่อ commu ดีๆแล้วก็ เอ ไอ ลั่นๆ ยู ไอ ดีๆนะครับไม่ลงไม่ lag นะครับก็ แอดมินแอดมินรับฟังหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนที่คิดเป็นไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้คุยแอดมินเท่าไหร่นะครับก็ใครคิดถึง HopeTown นะครับแล้วตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับเฮดทาว
ครับผม
วันนี้กลับมาในรูปแบบใหม่กลับมาในเอ่อ สร้างแบบใหม่
อืม
ให้ ยู ไอ แบบใหม่
อืม
ทุกอย่างใหม่หมด
ไอ้ยา
แต่การเอาใจใส่ยังเหมือนเดิม ขอให้คุณเข้ามาวันนี้ให้คุณติดต่อแอดมินเฮดทาวมาวันนี้นะครับก็
ไอ้ยา แบบนี้
ทักมาได้เลยวันนี้ก็เริ่มเปิดแล้ว เริ่มขยับไปเรื่อยๆ ถ้าใครใจร้อนก็ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเซิร์ฟเป็นค่าปิดไปก่อน
ใครเป็นผู้เล่นเก่าทำไงผู้เล่นเก่าก็ทัก ticket ไปหาแอดมินเพื่อรับของคืนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ ผู้เล่นเก่าทักมาได้ครับ แต่ถ้าเป็นคนเก่าไม่ต้องทักมานะครับ เพราะว่าไม่เอาแล้วนะครับ
อ่า ถ้าคนเก่าจะกลับมานี่พอได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะไม่เอาแล้วครับ
ทำไมล่ะ เอ
เสียทรงครับเสียเสียเสีย
๊ไอ้ยา
เสียเขาเรียกว่าเสียเสียเชิงครับ ถ้าคุยกับคนเก่าไม่คุยนะครับก็
สมแล้วที่ไปอยู่กับพี่เป้าเป้าไหนครับเนี่ยเอา
พี่เปาครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่เปาครับ
แม่
ก็ใครกลับมานะครับเฮดทาวนะครับ
ครับผม
คิดถึงบรรยากาศเดิมๆ
อ่ะแล้วถ้าผู้เล่นใหม่สวัสดิการยังไง on กี่ชั่วโมง
บรรยากาศองศาเดิมๆ on สิบอะครับ นอนตาเปลือกครับ ตาชงตาแฉะกันไปอะเออใครอยากมีอาวุธนะครับ นี่ ใครอยากมีอาวุธแล้วได้อยากเล่นมันๆอยากได้บรรยากาศดูเดือดเผ็ดมันมีทั้งเอ่อไบพูแล้วก็คานิเฟ่คานิเดตอะไรอย่างนี้
ครับผมคาริกาเซ่คามิกาโอยะนะครับผมมาแล้วฮะตอนนี้
ก็ ครับ เตรียมครับ เตรียมไว้เลยครับ น้ำสองขวดใหญ่กับ
ครับผม
ตาขอบตาดำครีมขอบตาดำนะครับมาเลยครับ
ใช่ครับ
มา on กันเลยครับสิบชั่วโมง
อืม
ขอบตาดำที่เฮดทาว
ใช่ครับเย้ ยินดีต้อนรับนะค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 รับ
อืม ครับผมเข้ามาเลยครับเข้ามา on แล้วสิบชั่วโมงครับ on กันบ้าออนกันตาเรือ
สิบชั่วโมงครับผม on กัน on กันข้างแล้ววันนี้แม่
on กันสมองตีบอะ
โอเคครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ HopeTown นะครับแล้วมาชมกันต่อว่าเราสองคนจะไปที่ใด ที่ไหนต่อ
อ้าว ครับ
แล้วพบกันฝันดีราตรีสวัสดิ์ บายบาย
เออ
<laughs> เดี๋ยวให้จุกบอกลาคุณผู้ชมดีกว่า
Sound resumed. Sound microphone sound resumed.
Muted. Activated.
ฮัลโหลจุก